สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมากันอีกครั้งครับกับ Speed Drifters ครับก็มาไต่ rank กันครับผม วันนี้ก็ผมก็จะมา ปรับเปลี่ยนรถครับผมเป็นรถ เอ่อทดลองใช้ครับผมก็มีเฉพาะอีเวนต์ครับผมอีเวนต์นี้เท่านั้นของตรุษช่วงตรุษจีนครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปลองกันเลยครับก็คือใช้รถ เอ่อชื่อว่า Twin Ares ครับผมเป็นรถที่เปลี่ยนสีครับผมเปลี่ยนสีได้ตาม ในคลิปนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอครับว่าคันนี้จะแรงไหมทดลองใช้มีให้มีให้ใช้ก็ เราก็ไปลองกันครับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขอ เวลา เข้าสู่เกมแป๊บหนึ่งครับผมมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ เจอกันที่สนาม Sands of Time ครับสนามนี้ ก็เดี๋ยวดูกันครับไปดูกันครับว่าจะ ขึ้นยืนยืนโพเดียมได้ไหมครับผมสนามนี้จะเป็นยังไง ไปติดตามกันครับ นี่ครับตอนนี้ก็อยู่แรงสามสามแล้วครับ เนี่ยครับคู่แข่งก็มากมายหลายตาครับแรงก็โอเคโอเคกันครับผม มาระดับนี้คงไม่มีเอ่อแบบ กระจอกกระจอกแล้วมั้งครับผม ก็ไปครับผมเดี๋ยวมาเจอกัน ดูกันติดตามกันดูครับผม ใกล้แล้วครับใกล้เริ่มแล้วครับผม อันนี้ก็โชว์รถกันหน่อยครับแต่ละคันก็แจ่มๆทั้งนั้นรถ A กันทุกคันครับเป็นรถอีเวนต์คันสีม่วงนี่ก็ใช่ครับ เป็นรถของ A เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีดำก่อนครับสอง หนึ่งไปครับสตาร์ทไปแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่สี่ครับตกมาอยู่ที่สี่ก็ขอติดขอตามก้นกันไปก่อนครับปื๊ดเทอร์โบปื๊ดขึ้นไปเลยครับ เทอร์โบทีหนึ่งก็ขึ้นไปหัวแถวอยู่ทีหนึ่งครับผมครั้งหนึ่งเข้าโค้งครับน่านกระทบไปครับ ไปครับร่วงลงมาลองบวยแล้วครับนี่ตอนนี้ไปครับต้องดูยาวๆครับ คันนี้เกาะกลุ่มกันอยู่ครับใครพลาดมากก็เสร็จครับพลาดน้อยก็ถึงจะเข้าวินเข้ายืนโพเดียมกันได้ไปครับผม ปืดเข้าโค้งเทอร์โบตามเหินไปแล้วครับ ปืดตึงไปแล้วครับ ไปครับตามอยู่ครับตอนนี้อยู่ที่สามครับไปชนปึ้งสีคันสีม่วงนี่ก็รถสาย A ครับ เป็นรถยืนเหมือนกันไปปืดไป ไปปืด เข้าโค้งตอนนี้อยู่ที่สามครับ ตามรถคันม่วงอยู่จะทันไหม ก็ที่สีนี่ก็ตามก้นผมมาแล้วนี่ครับโดนสวยไปแล้วครับไป ปืด เทอร์โบทำงานไป ตามนะครับเห็นแล้วครับไปปัดนะครับพลาดไปผมก็เสียบไป ตอนนี้อยู่ที่สามที่สี่กดกันอยู่ครับตอนนี้เทอร์โบไปปึ้งเอาอีกแล้วครับโค้งนี้ ปัดไปเทอร์โบกดปืดแซงคืนครับโอ้โหสามสี่ดูดีกันมากครับตอนนี้ ไม่ยอมกันครับขึ้นหน่อยไปเหินไปเทอร์โบกดยาวๆ มาที่สามแล้วครับกดยาวๆนำห่างๆครับ ยังอยู่มาช่วงหนึ่งคันครับไปเออไปครับ หกร้อยกว่าเลยครับผมเจ็ดร้อยครับเหิน คันนี้สุดยอดสุดจริงๆครับไป finish ปืดเข้าไปแล้วครับเรียบร้อย วิ่งสูงสุดเจ็ดร้อยกว่าแล้วคันนี้ หนึ่งนาทีสี่สิบห้าครับ สนามนี้ก็เข้าที่สองครับผม สถิติดีด้วยครับผมเวลาดีครับ ก็เป็น new record ไปครับยืนโพเดียมกันครับ ที่สองครับ รถคันนี้ก็ถือว่าแรงครับทำเวลาได้ดีครับ เก็บแต้มกันไปครับ อี ซี ยู เจ็ดสิบสองครับแต้มก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เวลาก็หนึ่งนาทีสี่สิบห้าครับ New Record ครับ สนามนี้ก็จบกันไปครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ